ฮือฮาตะพาบสีทองโผล่เจอในวันถือศีลกินเจวันแรก เชื่อมาให้โชค ชาวบ้านแห่ตีเลขเด็ด สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะตะพาบสีทองโผล่นะคะ ในวันถือศีลกินเจวันแรกนะคะ เซียนหวยไม่พลาดส่องเลขเด็ด เพราะทุกคนเชื่อว่าตะพาบสีทองจะมาให้โชคนะคะ มีชาวบ้านนะคะที่ตำบลทุ่งควายกินอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ แห่ไปดูตะพาบสีทองที่บ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านขนาดใหญ่นะคะ เป็นบ้านของนายจักรพันธ์บำเพ็ญเกียรติกุลอายุ 43 ปีเจ้าของบ้านนะคะ ซึ่งเป็นนักธุรกิจโลจิสติกนะคะ โดยเจ้าของบ้านได้ยกกระมังสีดำออกมานะคะ พร้อมกับตะพาบน้ำสีทองลำตัวกว้างประมาณ 18 เซนติเมตร ยาวประมาณ 20 เซนติเมตรนะคะ ตัวเป็นสีทองอลามทั้งตัวเลยนะคะ เป็นเพศเมียอายุประมาณ 3 ปีนะคะ เป็นตะพาบน้ำพันธุ์ไต้หวันนะคะ ที่คาดว่าคงเกิดจากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่หลุดไปอยู่ในแหล่งน้ำธรรมชาตินะคะ โดยเจ้าของบ้านดังกล่าวนะคะ บอกว่าตะพาบตัวสีทองนี้นะคะ น้องชายเขาได้เจอในร่องสวนนะคะ และก็ได้นำมาให้เขาเลี้ยงไว้นะคะ เพราะเห็นว่าเป็นคนชอบเลี้ยงสัตว์ ในตอนแรกนะคะ เขาบอกว่าจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะคะ แต่เนื่องจากตะพาบเป็นสีทองเกรงว่าจะถูกล่านะคะ จึงตัดสินใจเลี้ยงไว้เองนะคะ และเชื่อว่าจะนำโชคมาให้นะคะ เพราะว่ามาในวันแรกของการเริ่มต้นเทศกาลถือศีลกินเจนะคะ ซึ่งเขาก็ได้เข้าร่วมถือศีลกินเจทุกปีนะคะ จึงเชื่อว่าเป็นสิริมงคลต่อครอบครัวนะคะ แล้วก็เขาเตรียมจะสร้างบ่อใหม่ให้เป็นที่อยู่อาศัยของเจ้าตะพาบน้ำสีทองนะคะ แล้วก็บอกว่าจะเลี้ยงไว้จนกว่าจะหมดอายุไขนะคะ โดยล่าสุดนะคะ เจ้าของบ้านนะคะ ตั้งชื่อให้แล้วนะคะว่าเจ้านำโชคนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ หลังจากชาวบ้านในละแวกนั้นทราบข่าวนะคะ ว่ามีตะพาบน้ำสีทองนะคะ ก็ไม่พลาดนะคะ ที่จะมาขอส่องเลขเด็ดนะคะ โดยการนำเลขขนาดลำตัวความกว้างความยาวของตะพาบน้ำสีทองนะคะ คือ 27 กับ 18 นะคะ รวมถึงเลขที่บ้านนะคะ คือ 199 ไปเสี่ยงโชคด้วยนะคะ เพราะทุกคนเชื่อว่าตะพาบน้ำสีทองนะคะ เป็นสัตว์มงคลสีทองมาในวันถือศีลกินเจจะให้โชคแน่นอนนะคะ นี่เลยนะคะ บางคนก็เอาเลขบ้าน 199 แล้วก็ความยาวความกว้างของตะพาบ 27 กับ 18 ไปลุ้นนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ